มีพัสดุตกค้างครับ
อ๋อ อันนี้คือมีทางเจ้าหน้าที่นะคะติดต่อกับคุณลูกค้าเข้าไปใช่ไหมคะแจ้งว่าพัสดุตกค้างนะคะที่ยังไม่ได้รับถูกต้องไหม
ครับ ครับ
ค่ะทางเจ้าหน้าที่เขาได้แจ้งเลขพัสดุหรือว่าได้แจ้งอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ได้แจ้งครับ
หรือว่าไม่ได้แจ้งอะไรค่ะรบกวนถือสายรอสักครู่นะคะเดี๋ยวทางเรานะคะทำการตรวจสอบในระบบให้นะคะ
ครับ
ค่ะทางเราเรียนสายกับนายชัยพรใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะที่ทางเราติดต่อกับคุณลูกค้าเข้าไปนะคะมันเป็นเรื่องพัสดุตกค้างนะคะคุณลูกค้า
ครับ
เป็นเรื่องพัสดุตกค้างนะคะที่คุณลูกค้าทำการจัดส่งให้กับนายขวัญนะคะของใสอันนี้นะคะทางเราก็เลยอยากทราบนะคะว่าตัวคุณลูกค้าเองได้เข้ามาทำการจัดส่งนะคะในเมื่อวันที่สามสิบตุลาที่ผ่านมาไหมคะ
ไม่นะครับ
อ้าวแล้วทำไมมันมีรายชื่อของคุณลูกค้านะคะทำการจัดส่งเหรอคะ
ผมไม่ได้ส่งครับ
คุณลูกค้าได้ฝากใครจัดส่งหรือว่าให้รายชื่อของตัวเองนะคะให้กับบุคคลอื่นนะคะทำการจัดส่งแทนไหม
ไม่มีนะครับ
ค่ะอันนี้นะคะคุณลูกค้าขออนุญาตนะคะซึ่งพัสดุชิ้นนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะศูนย์คัดแยกนะคะขอแจ้งมาเหมือนกับว่ามีบุคคลอื่นนะคะนำรายชื่อของคุณลูกค้านะคะไปแอบอ้างทำการจัดส่งพัสดุ
ครับ
ซึ่งพัสดุดังกล่าวนะคะที่ทางเรานะคะแจ้งกับคุณลูกค้าไปนะคะมันเป็นพัสดุที่ผิดพรบขนส่งซึ่งมันเป็นเอกสารนะคะหนังสือเดินทางอันนี้นะคะทางเราก็เลยอยากทราบว่าตัวคุณลูกค้าเองได้ทำการจัดส่งพัสดุชิ้นนี้ให้กับนายขวัญของใสไหมหรือว่ายังไงนะคะ
ไม่ได้ส่งครับ ไม่ได้ทำครับ
อันนี้คุณลูกค้ายืนยันเลยใช่ไหมคะว่าตัวของคุณลูกค้าเองนะไม่ได้ทำการจัดส่งและก็ไม่รู้จักกับนายขวัญของใส
ใช่ครับ
ถ้าคุณลูกค้านะคะไม่ได้ทำการจัดส่งแล้วก็ไม่รู้จักนายขวัญของใสนะทางเรานะคะขอแนะนำให้คุณลูกค้านะคะไปอายัดพัสดุหรือว่าระงับเอกสารเบื้องต้นตรงนี้เอาไว้
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
เพื่อไม่ให้บุคคลอื่นนะคะเขานำรายชื่อของคุณลูกค้าไปแอบอ้างทำการจัดส่งได้
ไปที่ไหนครับ ไปที่ไหนครับ
ไปอายัดนะคะอยู่ที่สถานีต้นทางนะคะที่เขาแอบอ้างทำการจัดส่งพื้นที่นะคะที่เขาแอบอ้างทำการจัดส่งนะคะอยู่ที่ภูเก็ตแต่ทางเราทำการตรวจสอบคือตัวของคุณลูกค้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของภูเก็ตอันนี้สะดวกไหมคะ
ไม่ครับ ไม่มีค่ารถครับ
แล้วคุณลูกค้าสะดวกให้ทางเรานะคะช่วยเหลือเพื่อระงับเอกสารชิ้นนี้ไหม
ช่วยหน่อยครับช่วยช่วย
อันนี้นะคะคุณลูกค้าก็ไม่ต้องเดินทางแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ช่วยครับช่วย ช่วยหน่อยครับ ช่วย
ค่ะรบกวนลูกค้านะคะหากระดาษนะคะกับปากกามาจดข้อมูล
เอ่อ ฟังฟังผมก่อนนะครับ
ด้วยนะ
ฟังผมก่อน ช่วยพอดีผม ช่วยผมหน่อยครับ พอดีผมไม่มีค่ารถไป ไปตาม ต้องโอนให้ผมได้ไหม
อันนี้นะคะคุณลูกค้าให้ทางไปรษณีย์นะคะโอนให้กับคุณลูกค้าใช่ไหมถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับจะผมจะได้มีค่ารถไป แจ้งความที่ภูเก็ตครับ
ค่ะถ้าเราขอเลขบัญชีได้ไหมคะ
ได้ครับ
แจ้งมาเลยค่ะ
ศูนย์หนึ่งห้าครับ เจ็ดสองสาม
ค่ะ ศูนย์หนึ่งห้านะ
เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสามค่ะ
สามห้าหนึ่งหกครับ
ศูนย์หนึ่งห้านะคะเจ็ดสองสามนะ
ศูนย์ห้าหนึ่งหกครับ
ศูนย์ห้าหนึ่งหกอันนี้คุณลูกค้าต้องการเท่าไหร่คะ
ช่วยเท่าไหร่ครับ
อันนี้แล้วแต่คุณลูกค้าเลยค่ะ
ค่ารถค่ารถค่าน้ำมันไปมันเท่าไหร่ครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เดี๋ยวทางเราทำการช่วยเหลือนะคะ อันนี้ ประมาณถ้าคุณลูกค้าเชื่อไหมถ้าบัญชีม้าโอนเข้าของคุณลูกค้านี่ก็สามารถที่จะอายัดบัญชีคุณลูกค้าได้แล้ว
ครับผม
เข้าใจไหมคะ
ครับ
แล้วคุณลูกค้ารู้ไหมคืออันเบอร์นี้คุณลูกค้าต่อกับ ชื่อเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
คือผูกพร้อมเพย์เลยใช่ไหมเดี๋ยวทางเราโอนให้เลยนะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับผม
ค่ะ แล้ว ถ้าบัญชีถูกอายัดขึ้นมาที่ทางเราขอไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะ
ครับครับผมเอาเลยครับ
นะคะรอรับเลยค่ะ
ครับผม เสร็จหรือยังครับ